สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้สะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ครับผมคุณหมอจอจี้ครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดหนองขอนตำบลวัดโบสถ์อำเภอวัดโบสถ์จังหวัด
บน
พิษณุโลกนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะวัดนี้กำลังก่อสร้างศาลาการเรียนใหญ่และซื้อที่ดินด้วยนะครับเดี๋ยวเราสองคนก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้าง
ครับ ครับ ครับซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็รอเราอยู่แล้วนั่นคือพระสมุสุรสิงห์นะครับประภัสโร
ใช่ ใช่ครับ ท่านเป็นเจ้าวาดที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะเดี๋ยวไปกราบนมัสการตามผมกับน้องเต่าเข้าไปนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเชิญนะครับ
ครับ
ขอ อนุโมทนาญาติโยมอีกครั้งหนึ่งเนาะเออที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญ กับวัดหนองขอนในในส่วนของการก่อสร้างศาลาการประเรียนก็ดีซื้อที่ดิน เป็นที่ธรณีสงฆ์ซื้อจริงๆนะโยมนะตารางวาละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะหรือญาติโยมมีกำลังมากกำลังน้อยหรืออยากจะร่วมทำบุญกันทั่วประเทศนะแล้วแต่กำลังศรัทธาญาติโยมช่วยกันเป็นเจ้าภาพให้กับวัดหนองขอนเป็นเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดไร่สองงานหกสิบสามตารางวา นะเราเพิ่งจะมีโอกาสได้ซื้อที่ดินซื้อกันจริงๆนะเพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาล แล้วก็เป็นที่จอดรถมาให้สำหรับญาติโยมที่ได้มาร่วมงานนะในส่วนของการ สัญจรไปมาที่จะมาทำบุญที่วัดนี้นะเออทางเข้าสายพิษณุโลกเด่นชัยทางแยกทางเข้าอบตวัดโบสถ์นะทางลัดเข้าเมือง นะออกไปเข้าจังหวัดพิษณุโลกผ่านเข้าเมืองหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็ผ่านเต็งหนามตำบลหัวรอส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางลัดลัดเข้าเมืองก็จะใกล้ขึ้นนะญาติโยมมีโอกาสก็แวะมาทำบุญอย่าลืมมาลอดอุโบสถที่วัดหนองขอนด้วยแล้วก็ในส่วนของศาลาการประเรียนก็ฝากญาติโยมทุกทั่วสารทิศนะที่ยังพอมีทุนทรัพย์นะเออทำวัดบ้านนอก นะวัดในเมืองเขาก็มีความเจริญกันเยอะแยะมากมายแล้ววัดบ้านนอกที่ยังขาดแคลนกันจริงๆทำกันจริงๆนะก็ต้องอาศัยแรงกายแรงศรัทธาจากบรรดาญาติโยมนะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินก็ดีทอดพระป่าก็ดีร่วมกันมุงหลังคาร่วม ทำวัดนี้ให้สวยงามท้ายที่สุดแล้วก็โดยอีกประการหนึ่งอีกเออในส่วนของบ้านที่ญาติโยม นางสาวอนุสาศรีลุงนะโดยพ่อจำลองแม่แก่ฟ้าทั่วทองเขาได้ ถวายบ้าน กว้าง หกเมตรยาวเก้าเมตรนะถวายเป็นสำเร็จรูปมาให้กับวัดหนองขอนเพื่อที่ ให้วัดหนองขอนได้มีกุฏินะหรือญาติโยมที่ได้มาทำบุญได้มีที่พักที่อาศัย นะตอนนี้ก็ถมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะก็ยังเหลือแต่การเคลื่อนย้ายดีดบ้านมา ในพื้นที่ที่วัดได้จัดซื้อขึ้นมาใหม่ นะก็แต่ว่าก็ได้ความอนุเคราะห์จากร้านใบไม้ตรงข้ามกับร้านตลาดไทยเจริญตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้ความอนุเคราะห์เคลื่อนย้ายให้ฟรีแต่ว่าการดีดบ้านค่าดีดบ้านนั้นประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทนะญาติโยมท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพดีดบ้านหรือร่วมถมที่ดินซื้อที่ดินถวายให้กับวัดหนองขอนก็ขออนุโมทนาท้ายที่สุดของการ ชี้ชวนชักชวนญาติโยม แล้วก็ในส่วนของสมเด็จพระนเรศวรนะที่อยู่ด้านในโบสถ์ก็ยังขาดเจ้าภาพที่จะมาสร้างตำหนักที่พระพา ให้กับสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระสุพรรณกัลยาสมเด็จพระกาทศรสนะตอนนี้ก็อยู่ด้านในโบสถ์ยังขาดเจ้าภาพที่รับรองที่ประทับของพระองค์ท่านนะภละหน้าที่ นะพระเถระเป็นภระของข้าพเจ้าก็พระข้าพเจ้าก็เป็นพระ ของพระเถระต่างฝ่ายก็ต่างเอาภละธุระซึ่งกันและกันมีน้ำจิตสนิทสนมกับประดุจกับบิดากับบุตรนะก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ดลจิตดลใจให้มาช่วยวัดหนองขอนนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ญาติโยมจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรทั้งสี่ประการ จงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติบริบูรณ์พูนผลทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ผู้ชมครับอย่าลืมนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับวัดหนองขอนแห่งนี้นะตำบลวัดโบสถ์นะอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเอาละครับท่านที่ได้รับฟังได้รับชม เจ้าวาดได้บรรยายไปแล้วและผมสกลเดชและ
ผมคุณหมอจอจี้ครับ